ข้าวผัดกุ้งเมนูอาหารเย็นง่ายๆค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีกระเทียมสับค่ะ หอมใหญ่ค่ะ และผักแครอทหั่นเต๋าเล็กนะคะ มีข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยต้องแช่เย็นแล้ว 1 คืนค่ะ และมีกุ้ง กุ้งสดปอกเปลือกแล้วค่ะ แช่น้ำแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำๆออกค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ เมื่อเราเตรียมของเสร็จแล้วเรายกกระทะขึ้นตั้งเตา และใส่น้ำมันสำหรับทำอาหารลงไปค่ะ พอกระทะและน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปค่ะ และผัดกุ้งจนกุ้งเกือบสุกค่ะ ตอกไข่ใส่ตำลงไปค่ะ เจาะไข่แดงให้แตกนะคะ แล้วเรารอให้ไข่เซตตัวเกือบสุกค่ะ พอไข่เซตตัวเกือบสุกแล้วค่อยๆผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เรามาใส่ผักแครอทและหอมใหญ่ลงไปค่ะ ใส่ข้าวสวยแช่เย็นไว้ลงไปนะคะ และผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ จนกระทั่งข้าวร้อนค่ะ ปรุงรสข้าวผัดด้วยใส่เกลือป่นค่ะ ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลทราย พอปรุงรสเสร็จแล้วผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ข้าวผัดกุ้งสำหรับอาหารเย็นแบบง่ายๆแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดกุ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาจัดวางข้าวผัดกุ้งใส่จานกันค่ะ เมนูข้าวผัดกุ้งสำหรับอาหารเย็นวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ